สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมหลายๆประเทศถึงหันมาใช้พลังงานนิวเคลียร์กัน และพลังงานนิวเคลียร์เกิดขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคือผู้เชี่ยวชาญ ทุกคนสงสัยกันใช่ไหม ว่าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นมาได้ยังไง โดยโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์จะอาศัยปฏิกิริยาการแตกตัว หรือที่เรียกว่าปฏิกิริยาฟิชชัน เกิดจากนิวตรอนชนกับธาตุยูเรเนียม 235 ที่เป็นเชื้อเพลิง ทำให้ธาตุยูเรเนียมแตกตัวเป็นอะตอมเล็กๆ และปล่อยพลังงานความร้อนออกมาค่ะ จากนั้นพลังงานความร้อนจะต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำ ซึ่งจะไปหมุนกังหันไอน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้า แล้วพลังงานนิวเคลียร์มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเหรอคะ งั้นเรามาดูข้อดีของพลังงานนิวเคลียร์กันก่อนเลยนะคะ ข้อแรก ผลิตพลังงานได้มหาศาล โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้พลังงานมากกว่าถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ข้อที่ 2 ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดปัญหาโลกร้อนเมื่อเทียบกับพลังงานฟอสซิลค่ะ ข้อที่ 3 ต้นทุนระยะยาวต่ำ เมื่อสร้างโรงงานไฟฟ้าแล้ว สามารถผลิตไฟฟ้าได้ในราคาถูกค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อเสียของพลังงานนิวเคลียร์กันค่ะ ข้อแรก อันตรายจากสารกัมมันตรังสี หากเกิดอุบัติเหตุ เช่น เชอร์โนบิล หรือฟุกุชิมะ อาจทำให้รังสีรั่วไหลได้ ข้อ 2 ปัญหากากกัมมันตรังสี กากของเสียต้องเก็บไว้อย่างปลอดภัยนานนับพันปีเลยค่ะ ข้อ 3 ต้นทุนการสร้างสูง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต้องลงทุนมหาศาลและใช้เวลาสร้างนาน ฟังดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่การบริหารจัดการให้ดีด้วยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า พลังงานนิวเคลียร์มีประสิทธิภาพสูง และมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด แต่ก็ต้องมีการจัดการกากกัมมันตรังสีอย่างระมัดระวัง แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานแห่งอนาคตที่เราควรใช้หรือไม่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ